ใครที่ใช้ iPhone อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ฟังทางนี้ Apple กำลังจะขึ้นราคาค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone แทบทุกรุ่นเลย ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไป Apple นะครับได้ทำการประกาศในหน้าข้อมูลการบริการแบตเตอรี่ของ iPhone นะครับว่าเครื่องที่อยู่นอกการรับประกันแล้วนะครับ ปกติจะมีค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ จะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นจากราคาเดิม บวกขึ้นไปอีกประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ โดยมีผลกับ iPhone รุ่นก่อน iPhone สิบสี่ ทั้งหมด อ่าหลายคนบอกอ่ะ iPhone สิบสี่ ราคาไม่ขึ้นเหรอ ไม่ เดี๋ยวรอฟังตอนท้าย ปกติแล้วนะครับ แบตเตอรี่ iPhone เนี่ยราคาแพงมากนะครับ ถ้าจำกันได้สักประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว ผมเคยจะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone แบบของแท้นะ ที่ศูนย์ Apple Service แท้ๆนะ แบตแท้ แบตที่อยู่ตามร้านตู้โทรศัพท์แล้วบอกว่าแบตแท้ อันนั้นคือไม่ใช่ อันนั้นคือแบตเกรดดี แบตเกรดดีเนี่ยจะมี cycle ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ cycle นะครับ อันนี้คือแบตเกรดดี ส่วนแบตราคาหลักร้อยที่คุณเปลี่ยนกัน สามร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย บาท อันนั้นคือแบตหนึ่งร้อย cycle นะครับ ไม่เกินนี้คุณใช้ได้ไม่นานมันก็ไป แบตแท้ๆเลยของ Apple ต้องมี ห้าร้อยห้าสิบ cycle ขึ้นไป เพราะฉะนั้นราคาในศูนย์ Apple Service ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่ที่ ตอนสมัยนั้นน่าจะอยู่ Fortune นะครับ อยู่ Fortune Town ชั้นล่าง อยู่ใกล้ๆกับ ไอ ที City เลี้ยวเข้าไปในซอกนะฮะ ซึ่งเป็นมุมที่คนไม่เคยไปนะฮะ มันเคยมีคดีหนึ่งที่ Apple เนี่ยมีผู้ใช้คนหนึ่งนะครับ เขาไปฟ้องศาลว่า อยู่ดีๆ iPhone ของเขาเนี่ยมันก็ทำงานช้าลง แล้วก็สืบสาวราวเรื่องสืบค้นกันไปมามีสำนักข่าวเล่นข่าวคนที่รู้เรื่องเทคโนโลยีก็เข้าไปเจาะลึกลงไปในตัว iPhone รุ่นนั้น น่าจะเป็น iPhone หก มันไปเจอสาเหตุว่าพอแบตเตอรี่มันเสื่อม ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ลดลงเหลือประมาณต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Apple เนี่ยใช้วิธีคือไม่อยากให้มีปัญหากับลูกค้า Apple ดันไปเขียนคำสั่งใน โอ เอส ว่าถ้าแบตเตอรี่เสื่อมลงมาต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ไปลดความเร็วของ ซี พี ยู ลง ไปเลยครับ เครื่องอืดเลย แบตไม่หมดเร็วนะ แต่เครื่องอืด อืดจนแบบ ผู้ใช้งานรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติ ก็เลยไปฟ้องร้อง พอไปฟ้องร้องก็เป็นข่าวใหญ่โต ลื้อกันไปลื้อมากลายเป็นว่า Apple ไปแอบทำให้ ซี พี ยู ช้าลง อย่างเงี้ยมันเป็นการเดือดร้อนผู้บริโภค ขึ้นลงขึ้นศาลกันไป ผู้ที่ไปฟ้องชนะคดี Apple แพ้คดีครับ เพราะว่าทำอย่างนี้กับลูกค้าไม่ได้ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต นอกจากเสียค่าปรับให้กับคนที่ไปฟ้องกลุ่มนั้นนะ เป็นกลุ่มนะฮะ ศาลยังสั่งให้ Apple พิจารณาว่าคุณทำอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะมันเดือดร้อนคนอื่น คนอื่นเขาแค่ไม่ว่างมาฟ้องคุณ แต่มันเดือดร้อนคนทั้งโลก เพราะฉะนั้นคุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการชดเชยเรื่องนี้ Apple ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราจะลดราคา ซึ่งมันเคยแพงมาก ผมเคยจำได้ว่าผมเคยไปเช็คราคาแบตเตอรี่นะ ตอนนั้นผมใช้ iPhone สิบ อยู่ ผมจะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone สิบ น่าจะประมาณ สามพันห้าร้อย บาท แพงมาก Apple ก็เลยประกาศมาเป็นนโยบายทั่วโลกเลยว่า เพื่อเป็นการชดเชยเรื่องนี้ Apple จะลดราคาในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลง จาก iPhone สิบ ผม สามพันห้าร้อย บาท ตอนนั้นเหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมากๆ คนแห่ไปเปลี่ยนแบตกัน ผมเนี่ยไป Fortune Town ไปถึงปุ๊บจะไปลงทะเบียนบอกเออแบตเตอรี่ของพี่ที่พี่จะเปลี่ยนเนี่ยได้คิวคืออีกสองเดือนข้างหน้านะครับ <laughs> คือคิวข้ามเดือนไปเลยนะ ไปวันนี้ไม่ได้เปลี่ยนวันนี้นะครับนอนรอไปนู่นเลย สองสาม เดือนข้างหน้า ผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยน และไอ้โปรโมชั่นเนี้ยมันจะอยู่แค่ประมาณหนึ่งปีเต็ม ก็คือแบตจะราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท น่าจะทุกรุ่นทุกขนาดเลยล่ะนะถึงแค่หนึ่งปีเต็ม พอจบหนึ่งปีราคาแบตมันก็ขยับกลับขึ้นมานิดนึงของ Apple คือเหมือน Apple เนี่ยเขาก็แบบรู้สึกว่าเออเขาได้ feedback ดีจากลูกค้า คือลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนแบตราคาถูกทุกคนก็ happy ทุกคนก็มาเปลี่ยนกันเยอะขึ้น แล้วทุกคนก็มีความเป็นบวกให้กับ Apple มากขึ้น Apple ก็รู้สึกว่าสถานการณ์ดี ไม่ควรครบหนึ่งปีแล้วไม่ควรจะขึ้นราคากลับมาที่เดิม จาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้า สามพันห้าร้อย เหมือนเดิม โดนด่าพ่อแน่นอน ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น Apple ก็เลยบอกว่างั้นเราค่อยๆซึม <laughs> ซึมบ่อทรายแล้วค่อยๆเปลี่ยนปรับราคาขึ้นทีละนิดทีละนิดเพื่อไม่ให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดจาก เก้าร้อยเก้าสิบ มันจะขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย อยู่พักหนึ่ง สำหรับคนที่มาไม่ทันจริงๆ เขาจะให้ราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อย แล้วหลังจากนั้นก็ขยับขึ้นมาอีกทีนึงเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ทุกวันนี้ผมเปลี่ยน iPhone เนี่ยล่าสุดผมไปเปลี่ยน iPhone สิบ กับ iPhone เจ็ด iPhone หก ของที่บ้าน เปลี่ยน ในราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เบ็ดเสร็จเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รู้สึก ตอนหลังมามันขยับขึ้นนิดนึงอีก iPhone สิบ ที่ผมเปลี่ยนจำได้นะเฉพาะ iPhone สิบ รุ่นเดียวน่าจะประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาท นะเพราะว่าแบตมันแต่ละรุ่นมันราคาไม่เท่ากัน ล่าสุด Apple กำลังจะขยับขึ้นอีกนิดนึงแล้ว หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ ราคาจะขยับขึ้นทั้งหมดเลย เป็นตอนนี้มันเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทใช่ไหม มันจะขยับขึ้นรุ่นละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ยกตัวอย่าง iPhone เอส อี iPhone หก iPhone เจ็ด iPhone แปด จาก หนึ่งพันหกร้อย บาทเป็น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อึ้งนิดหนึ่งนะ หนึ่งพันหกร้อย นึงรู้สึกว่าราคาน่ารักมาก พอ สองพันสี่ร้อย ปุ๊บนะฮะ ส่วน iPhone สิบ นี่ฮะ iPhone สิบ ผมเคยเปลี่ยน สองพันหนึ่ง ใช่ไหมในนี้เขาบอก สองพันสามร้อย เห็นไหมอ่านี่ใกล้เคียงใกล้เคียง iPhone สิบ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสอง iPhone สิบสาม จาก สองพันสามร้อย บาท เป็นราคาใหม่ สาม พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท กลับไปเกือบเท่าเดิมแล้วโอ้โห สามพัน กว่าเลย นะฮะ ส่วน iPhone สิบสี่ ที่เขาบอกว่าราคาไม่ขึ้นเพราะจริงๆมันขึ้นไปก่อนหน้านั้นแล้ว <laughs> ตอนนี้แต่จริงๆมันน้อยอ่ะคนที่ใช้ iPhone สิบสี่ มันยังไม่ถึงปีนะน้อยคนมากที่จะไปเปลี่ยนแบตนะฮะน่าจะมีอุบัติเหตุจริงๆนะฮะ คือราคา iPhone สี่ ตอนนี้ถ้าเปลี่ยนแบต สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ คือแอบขึ้นไปก่อนแล้วนะฮะกลับมาราคาปกติแล้วราคานี้จะมีผลหนึ่งมีนาคมสองพันยี่สิบสาม ในหัวข้อข่าวเนี่ยเขาบอกด้วยนะว่า ถ้าใครคิดว่าจะเปลี่ยนแบตในช่วงเวลาอันใกล้นี้ ทางที่ดีคือคุณควรจะไปจองคิวเพื่อรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ในราคาเดิมผมไม่รู้ว่าอันนี้ Apple Service ในประเทศไทยรับจองแบบนี้ได้ด้วยหรือไม่ไปจองจ่ายเงินไว้ก่อนแล้วเลยเดือนมีนาไปถ้าเราคิดว่าเราจะเปลี่ยนแบตเราค่อยไปเปลี่ยนหลังจากนั้นไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ แต่ในข่าวเนี่ยเขาเขียนว่าทำได้ซึ่งมันอาจจะเป็นข่าวเมืองนอกนะครับ ก็ต้องลุ้นกัน นะครับ การจะไปเปลี่ยนแบตที่ศูนย์ Apple Service ผมแชร์ประสบการณ์ให้ฟังคุณผู้ชมผมเคยไปเปลี่ยนแล้ววันนั้นถือไปสามเครื่องเลย iPhone สิบ เครื่องเก่าผมแล้วก็ iPhone เจ็ด Plus แล้วก็ iPhone หก เอส นะที่ให้พ่อตากับแม่ยายใช้อยู่นะครับ ถือไปสามเครื่อง ผมเดินเข้าไปในช็อปตอนนั้นยังไม่มีใคร ใช้บริการอยู่เข้าไปคนแรกเลยโชคดีมากเข้าไปถึงปุ๊บบอกเปลี่ยนแบตสามเครื่องอ่ะคิดราคงราคา ตรวจเช็คสภาพเครื่องเสร็จเรียบร้อยอ่าสั่งปลดล็อกหน้าจออะไรกันเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วปลดล็อกรหัสออกให้หมดก่อนเสร็จแล้วก็อ่ะส่งเครื่องเข้าไป ผมเข้าไปประมาณตอนเที่ยง เครื่องแรกส่งเข้าไปปุ๊บก็เห็นเจ้าหน้าที่มองมองทะลุเข้าไปนะมันจะเป็นกระจกฝ้าสีขาวๆมองทะลุเข้าไปเห็นเจ้าหน้าที่นั่งทำอยู่คนหนึ่งเครื่องแรกเข้าไปก็เห็นเขานั่งทำ นั่งทำไปไม่นานนะคือจริงๆเปลี่ยนแบตเนี่ย น่าจะใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีหรอกน่าจะเสร็จ เขาทำแป๊บเดียว แล้วหลังจากนั้นผมก็ลุ้นต่อว่าเมื่อไหร่เขาจะทำเครื่องที่สอง เขาก็ไม่ทำสักที แล้วหลังจากที่ผม คิวผมเริ่มไปแล้วเนี่ยก็มีคนมาต่อคิวเรื่อยๆนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคนเก้าคนสิบคน ผมก็คิดว่าของผมเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มที่ เชื่อไหมครับคุณผู้ชม ผมรอตั้งแต่เที่ยง ผมได้เครื่องตอนไหนรู้ป่ะสี่โมงครึ่ง โดยที่ผมสังเกตอยู่ตลอดเวลานะคือผมจะรีบไปไงผมสังเกตว่าไอ้พอมันเสร็จเครื่องแรกแล้วทำไมไอ้คนที่เปลี่ยนไอ้ช่างที่เปลี่ยน <laughs> ทำไมมันทำไมมันไม่ทำเครื่องสองเครื่องสามต่อ มันเดินไปไหนก็ไม่รู้เดินไปเดินมาเหมือนทำอะไรสักอย่างอยู่ข้างหลังเป็นเงาตะคุ่มลางๆเรามองไม่เห็นชัดเพราะมันเป็นพลาสติกขาวขุ่น แต่มันเห็นเงาลางๆเดินไปเดินมาผมก็เดินไปถามเออน้องทำไมพี่เขาไม่ทำเครื่องสองเครื่องสามต่ออ๋อเขามีเวลาของเขาค่ะมันเหมือนกับอารมณ์อารมณ์ผมก็ทำความเข้าใจนะว่าอารมณ์เหมือนกับแบบว่าทำงานแบบฝรั่งอ่ะคือมีกำหนดเวลาว่าการเปลี่ยนแบตต้องทำหนึ่งเครื่องต่อหนึ่งชั่วโมงนะ เปลี่ยนเครื่องแรกเสร็จปุ๊บใช้เวลาไม่เท่าไหร่หรอกแต่ต้องรอไปจนครบหนึ่งชั่วโมงก่อนถึงจะเปลี่ยนเครื่องที่สองได้ ผมก็แบบอ๋อเหรอเขาเป็นอย่างนั้นเหรอน้องไปเร่งเขาไม่ได้เหรอเร่งเขาไม่ได้ค่ะมันหนูไม่มีหน้าที่ไปเร่งเขาหนูไม่มีสิทธิ์ไปเร่งเขาคือเขาเป็นช่างเทคนิคเขาก็ทำตามขอบเขตของเขาเขาถูกกำหนดมาว่าหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะแต่เท่าที่ผมจับเวลาดูคร่าวๆคือ หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงอ่ะเขาถึงมาทำเครื่องที่สอง ซึ่งก็คือบ่ายโมง บ่ายสองถึงจะทำอีกเครื่องหนึ่งเครื่องที่สามแล้วบ่ายสามก็ยังไม่ได้ นะฮะมาได้อีกทีหนึ่งสี่โมงครึ่งคือตอนพอพอผ่านไปบ่ายโมงบ่ายสองผมเดินไปถามน้องสองเครื่องแรกเสร็จแล้วเอาออกมาก่อนไหมอ๋อมันอยู่ในใบงานเดียวกันค่ะเดี๋ยวมันจะออกมาพร้อมกันเมื่อมันเสร็จหมดแล้ว คุณผู้ชมนึกดู แล้วต่อจากผมอะ แม่งมีอีกเป็นสิบเลยเป็นสิบคิวเลยแต่ละคนมาเครื่องสองเครื่องเลย วันแล้ววันนั้นสี่โมงครึ่งแล้วอ่ะผมก็นึกในใจอยากจะหันไปบอกเขาเหลือเกินพี่เขาทำทีละชั่วโมง <laughs> เขาทำเครื่องละชั่วโมงเพราะฉะนั้นพวกคุณไม่ได้วันนี้หรอก พนักงานยังบอกเลยนะพนักงานคนไอคนที่มาเปลี่ยนแบตนะน้องเปลี่ยนแบตได้วันนี้เลยไหมอ่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะดูให้นะคะว่าได้ไหมเดี๋ยวจะโทรแจ้งอีกทีหนึ่งค่ะทุกคนก็คิดว่ามันควรจะไม่นานไงมันควรจะรอได้ ผมเชื่อเลยนะวันนั้นผมออกมาสี่โมงครึ่ง ที่เหลือเนี่ยเต็มที่ก็อีกคนเดียวแล้วที่เหลือมันคงเลิกงานแล้ว <laughs> อีกคนเดียวอีกเครื่องเดียวที่จะได้ในวันนั้นแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ <laughs> แล้วอีกสิบคนนั้นนะไม่รู้เผลอๆอีกวันหนึ่งอีกสองวันยังไม่เสร็จเลยมั้ง ถ้าคุณจะไปเปลี่ยนแบตที่ศูนย์ Apple Service นะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นสาขานี้สาขาเดียวหรือเปล่านะผมไปเปลี่ยนที่สาขาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะสาขาอื่นเป็นยังไงไม่รู้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ยานแม่เป็นยังไงไม่รู้แล้วจริงๆแล้วกฎกติกาเขาเป็นยังไงหรือวิธีการทำงานเขาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือเผื่อใจไว้นะครับว่ามันไม่ได้เร็วอย่างที่คิดครับ <laughs> ไปลองเสี่ยงโชคกันดู
ล้ำหน้าโชว์